ขนมจีบเมืองตรังไส้สังขยาไซส์มินิ ขนมจีบสังขยาสูตรโบราณลำพูรา อบใหม่จากเตา ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าการทำไส้สังขยาแบบสูตรดั้งเดิม คือการใช้เตาถ่านทำให้ไส้สังขยาของเรานั้นมีความหอม ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน จุดเด่นของเราคือไส้แน่น แป้งกรอบ หวานน้อย ไม่ใส่วัตถุกันเสียแต่งกลิ่นใดๆ ราคา 129 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 3 กล่องในราคาเพียง 387 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
มาเปิดประเด็นกันค่ะ อินเดียเมินสหรัฐขู่คว่ำบาตรเตรียมเทดอลลาร์ทิ้ง หันถือรูเบิลรัสเซีย เรียกได้ว่าขณะนี้กำลังน่าจับตามองทุกขณะค่ะ ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งและความรุนแรงในการใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันของยูเครนกับรัสเซีย แต่ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองไม่แพ้กันก็คือเกมการเมืองในระดับโลก ที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจ และเปลี่ยนโลกไปเลยก็ว่าได้ โดยล่าสุดค่ะได้มีรายงานที่น่าสนใจจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กว่ารัสเซียได้เสนอให้อินเดียใช้ระบบชำระเงิน SPFS ของรัสเซียในการค้าขาย โดยจะสามารถซื้อขายใช้จ่ายกันด้วยสกุลเงินรูเบิลและรูปี ซึ่งไม่ต้องเปลี่ยนเป็นดอลลาร์และไม่ต้องผ่านระบบสวิฟต์แบบเหมือนเมื่อก่อน เท่ากับว่าจะเป็นการซื้อขายกันโดยตรงไม่ต้องผ่านตัวเชื่อมกลางอย่างดอลลาร์อีกต่อไป ก็น่าสนใจว่ามาเกมนี้ อินเดียจะเลือกเสี่ยงโดนคว่ำบาตรจากสหรัฐ เพื่อรับพลังงานในราคาถูกจากรัสเซียที่พร้อมส่งถึงมือหรือไม่ และที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่ หลังจากที่รัสเซียคว่ำบาตรจนทำให้ไม่สามารถใช้วีซ่าและมาสเตอร์การ์ดได้ ทางด้านของรัสเซียค่ะได้มีการเสนอการเชื่อมโยงระบบ Unified Payments Interface ของอินเดียเข้ากับ MIR ซึ่งหากตกลงกันได้นั่นคือการเชื่อมต่อระบบบัตรเดบิตและเครดิตระหว่างจีน อินเดีย รัสเซียเข้าด้วยกัน ซึ่งในขณะนี้ทางด้านของ MIR นั้นก็ได้มีการเชื่อมกับ Union Pay ของจีนเรียบร้อยแล้ว
เอาวันนี้ครับมีของดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะฮะเป็นน้ำมัลเบอรี่ครับผมนี่โอ้โหน้ำมัลเบอรี่นะฮะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้ำมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนแท้ 100% นะครับและรับประกันคุณภาพนะฮะเพราะว่าผ่านการพาสเจอร์ไรส์มาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งมัลเบอรี่เนี่ยนะฮะโอ้โหสรรพคุณเยอะแยะมากมายช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยที่สำคัญวิตามินซีสูงมากๆเลยแหละครับคุณภาพครับเต็มขวดอย่างแน่นอนครับผมนะฮะอ้าวนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อว่าเฮ้ยรสชาติมันจะสดชื่นจริงหรือเปล่ารสชาติมันจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ฮะมาชิมให้ดูกันแบบสดๆเลยครับผมนี่นะฮะโอ้โหรินใส่น้ำแข็งแบบนี้นะสดชื่นชื่นใจช่วงนี้หน้าร้อนฮะกินเย็นๆแบบนี้โอ้โหรับประกันชื่นใจแน่นอนครับ อร่อยจริงครับบอกได้เลยกลิ่นมัลเบอรี่ลูกหม่อนเต็ม 100% นะฮะโอ้โหขออีกสักจิบหนึ่งแล้วกันฮะ สดชื่นจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ น้ำมัลเบอรี่ 500 มิลลิลิตร โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 2 ขวดในราคาเพียง 339 บาท จากปกติราคา 340 บาท แถมส่งฟรีไปเลย